มันก็คนก็ไม่ได้เยอะนะ
ปืนปืน KOD แดกนะดิ
ปืนหลังบ้านบายบาสจูดี้
เขาไม่ได้วาง อี เอ็ม พี หรอหรือเราไม่เห็น
เสียงมาแล้วช่วงนี้ไอ้มาร์
เออเราไม่เห็นหรอ เราไม่เห็น อี เอ็ม พี เขาหรอ
บ้า
โอ้ร้านดิร้านเหลือง
ประเทศมานานแล้วนะ
ดูไฟกัน
หรือเขาไม่
ขอบสนามเลยเฮีย
ขาดสี่
ทีเงี้ยจะขยันจัง
ดูไฟกัน คือดีมันถือปืนในไฟเยอะวะ
เฮ้ยพี่เคไปทำอะไรในไฟอะ อาร์ สามสี่อะเฮ้ยพี่เค
อาร์ สามสี่
สรุป อาร์ สามสี่ได้ปล่อยไหมหรือไม่ได้ปล่อย
ปล่อยหรือเปล่าเห็นไปอยู่ในไฟอะ
โอเค
ไอเคอาร์สี่ปล่อยไปเนี่ย
ปล่อยไปแล้วพี่
เอาอ่ะวันละล้าน
อุ้ย เอ็ม วี เค รีว่ะ
หามุมสูงดู
แดงเกินว่ะ
ก็บอก
แดงเกินเฉย
ใครล้อไปล้อโคบอ่ะ
เฮียไปลงหลังบ้านแก้ว่ะ ได้เลย
MKK แม่งบุกไม่ถอยเลยมึงแบบเดินเดินใส่เลย
ไฟกลางมันแข็งมันกลัวใครที่ไหนอ่ะมันเดินโยก
ไม่ได้แข็งขนาดนั้นถ้าเล่นกับพวกเทียวเดียวเวดีคอมแม่งแรงเยอะ
มีรถมีรถโลด้วย
แม่งหนองแม่งหนองฟานจัดเลยเลยถือสอบเปลี่ยนปืนไปเข้าสภาละ
เอาเพื่อนอย่างเดียวเอาเพื่อนอย่างเดียวเอาเพื่อนอย่างเดียว
อีโมร้อยเมตร
เฮ้ยขึ้นมาในสภาขึ้นมาในสภา
ทำกันน้อยจังวะ
เป็นตรงจัดเลยไอ้เหี้ยนั่นโดนแทงตายกูหาตัว
ดี
มีคนมาขอซื้อแหวนกูแต่มันแพงใช่ปะมันราคาสูงน่ะแต่มันขอหมูมาเทิร์นว่าต้องบวกเท่าไหร่ดีวะ
ดี
ไม่แหวนมันให้ราคากูเจ็ดสิบห้าเอ็ม
ไอ้เหี้ยเรามาแต่งเขานี่หว่าไอ้เหี้ย
เออเรดทำเหมือนทำไม
จริงนะถ้าไม่หนองฟานอ่ะมันรีขึ้นมาเรื่อยๆกันจริงนะ เสียสละหน่อยอะพี่ผมไกลๆอ่ะ สภาสภา มือถือศพวิ่งใน
ใครเหี้ยแบกตายชุบดีใคร ปล่อยไปได้โดน
ปล่อยปล่อยก่อนปล่อยไปก่อน มีปล่อยมาก่อนไปไปเงี้ยมันโง่
ไม่เคแดกวะ
อย่าไฟ ไฟแม่ง
เกียวดี
กลางกลาง
มันไม่มี เอ็ม พี เหรอผมไม่เห็นวะ
ครับ
เขาบอก อี เอ็ม พี บั๊ก
อ๋อรถเราไม่พัง
โอ้ยมึงเนาะ ให้มาดู ให้มาดูเขาไม่ใช่มาตายอีกวะ
ไฟจังหวะ
ไปเอาลาลิมาแบบ
จังหวะตัวหลุดหลุดไม่มากกว่าว่ะ
เมื่อวานสกอร์นั่นเพราะว่าตัวหลุดเฉย
จุดจุดอ่อนพอแล้วพี่จ่าย
กูก็ไปหลุด
ที่เขาแก้ไม่หาย
ไม่ผมว่าเป็นภาพเดียวกับเราเลยเว้ยช็อตแม่งลงช็อตที่ เค โอ ดี ได้ได้ศพอ่ะคือแบบมันมันมันแบบมันไม่มีคนฆ่าหลังบ้านไหมฮะภาพเดียวกับเราเลยนะพูดตามตรงเลยถ้าเจอเกม เอ็ม เค อะภาพเดียวกับเราเลยนะปืนไม่วนหลังบ้านอ่ะ
ปล่อยปล่อยให้ไฟกลืนแล้วไปเก็บตัวหลุดอะไรเงี้ยหรอพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ปืนมันไม่วนข้างหลังเลยตรงเมื่อกี้ตรงที่ผมไปจอดใช่ป่ะปืนปืนปืน เอ็ม เค แม่งวนอยู่สี่ห้ากระบอกไอไฟฟ้าประมูลอีกสองสามคันอะวนอยู่นั่นแหละแต่ เค โอ ดี มาวนตรงเขาตรงที่เราอยู่เนี่ยแทนไป
ก็แบบนี่เว้ย เค โอ ดี ถือศพไม่ไม่มั่นเท่าเท่า MKK อะ MKK ไม่ถือศพแม่งวิ่งวิ่งโคตรไกลอะวิ่งแบบวิ่งไม่สนที่อะไรเลย
มันวิ่งไกลไป
อันนี้ลี่ลี่สามสำหรับเขาใช่ไหม เค โอ ดี อะ
เค โอ ดี ลี่สองปะ
ตอนนี้โอ้โห เค โอ ดี จะหมด
ตีตีนี่ไปแล้วนี่เขาตีอะไรไปมาเวทเอ้ยไม่ใช่เวทอีกแก๊งอะไรมั้งวะ
เค โอ ดี จะหมดวอลอยู่แล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยว
รีเพื่อนเลยเพื่อนวอลเลยสี่คนแล้วอีกรีเพื่อนอีกรีเพื่อนอีก
ไอ้เหี้ย
เอ็ม เค เค หนองปานแบบหนองปานโหดอะมึงคือเพราะมันเล่นเขาใช่ปะ
เออมัน
เอาศพทิ้งไว้ที่เขา
เอ็ม เค มันถือศพแน่นกว่ามันมันมันตายแล้วมันหยิบเลยเว้ย
มึงรู้ป่ะมันทำยังไงมันเอารถอะไถศพให้ศพกระเด็นลงไปข้างล่าง
นี่แหละวิธีเล่นอะ
ไม่เกี่ยวนะภาพมันไม่ตรงเว้ยคนแบบคนคนคนไม่ได้เห็นว่าชน
เล่นเป็นอะถือศพอะเวลาถือศพดูดิ
มันไม่ได้อยู่ใกล้กันไม่สังเกตศพดิเนี่ยดูดูศพก็รู้แล้วเว้ยพี่
ดูดู เอ็ม เค มันทำดิเล่นฉลาดนะไอ้เหี้ยถือศพอะตอนถือศพอะ
แต่ว่ารถพี่น้องลงลงลงมีคนนี้
ถือศพมั่นกว่าไอเนี่ยมึงมั่นกว่า
เป็นแล้วมาเกะกะ
เราแบบบุกบุกแบบบุกเลยอะ
เขาบอกมึงมาเกะกะเหี้ยขนาดนั้น
น้องผม
ใช่มันช้ำ
ซาร่านะ
มันช้ำกว่าถูกแกงนะมันถือเรื่องถือศพทุกคนนะ
ถือศพอะไล่ปุ๊บมันเรียกปุ๊บแล้วให้เพื่อนแม่งยิงปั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 งอะ
ดูดิไม่กระจายกระจายแบบทั่วเลยอะดูดิ
หน้าสภาแล้วแดกอะไรอะถ้าไฟนอกเนี่ยไฟแบบไอ้เหี้ยแต่แม่งแข็งจริงว่ะขนาดคอมกูนึกก็จะมีผลเยอะเนี่ยพอมาเจอแบบพวกพวกที่เล่นเป็นแม่งก็ยากอยู่ดี
เนี่ยทำอะไรไม่ได้เราปืนบนรถอะ
อ๋อยี่เกือบเกือบสิบปะสิบบวกปะให้รอดไปอะถือยังไม่ถึงสิบเลยสิบห้าคนไม่ถึงเลย
พี่ใหญ่เท่าไหร่พี่ใหญ่รอดไปเท่าไหร่
เอ็ดสิบสองปะพี่ใหญ่
สิบเอ็ดคน
นั่นแหละปืน
เช็คจากคนที่มันถืออยู่เนี่ยดูก็รู้เลยไม่ไม่ถึงยี่สิบอ่ะ
เอ็ม พี เค มันก็อุ้มอุ้มไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ
อ้าวสิบเก้า เอ็ม เค อุ้มอุ้มไม่แข็งกับไฟตะหลุดไม่แข็ง
เติมเติมช้า
มีคนอุ้มเป็นอยู่อะ
ไม่อยากบอกกันหรอกซาเวียโดนแบนที่วัดไปสิบคนอ่ะแล้วมือปืนที่นี่กันเลยพี่เลสเดี๋ยวมันกลับมาแล้วล่ะเดี๋ยวรอดูวันเนี้ย <laughs> ไม่มีเออยาก คอลิเฟกประมูลเบนซ์ประมูล
นี่คืออยู่แก๊งไหนวะ อาเวียหมายถึงว่าถ้ามาซัมเมอร์จะอยู่แก๊งไหน
ไม่ไม่อยู่เขาไปอยู่โพลิสหมดเลยครับเขาเป็นตำรวจใช่
เลดเลดเลดเอากูมาสภาแล้วก็ไม่เอากูสักบาทเลยดีเลด
เอ้าก็นึกว่าบอกไปไปเอาไอ้นี่อาริมาคิดว่าไปเอาที่เรเบลแล้ว
ก็ ฮัลโหลกันนะเขามาสภาเลดเลดเลดโอ้โหแม่งทิ้งกันแบบใจคอไม่เอาละเดี๋ยวพารถไปก็ได้
ไม่แล้วพี่เครู้ยังว่าหมูป่าสิบสามคนนะมันออกจากถ้ำเลยนะ
โอ้ อะไรสัก
ที่ไหนวะ
เราจะทำแบบมันได้ป่ะแบบปืนปืนห้าหกกระบอกไอ้มั่งบนรถที่เหลือแม่งลงไฟหมดเลยอ่ะ
ไอ้หรอกกลางไฟมันแข็ง
แต่มันแข็งมันรีกันโหด
เล่นแบบนี้ไม่ได้
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กูเห็นอะก่อนกูไปอะมันรีมันรีตัวเดียวอะ มันตีสองตีสามเลยนะมันเกิดมาหนึ่งมันใช้ชีวิตคุ้มจัดเลยนะ
ของเราล่ะเป็นไงชมไปที่ชมหน่อย
อีเวอร์จัดอะ
ของเราเป็นไงเคของเราเป็นไง
เราลุกขึ้นมาตายมีดไฟตาย ตายเกิดมาตายอย่างเดียวเลย
ลองไปปล้นตัวทุกวันไหนเสื้อแดงอ่ะมันมีกล่องใหม่ดีใหม่ทุกตัว
แล้วใส่หน้ากาก
เฮียลุกมาแม่งแทงฟีดไปทีแล้วก็ตายห่า
ไม่ไม่ใช่เลยนะตอนเล่นกับ เอ็ม เค อ่ะกูแบบยอมพับฟูพอยต์มาใช้
กลัวคนจะไม่ได้หรือว่ากลัวคนจะ
ชุบมาให้
ก็ตีตีตีบอมอะใส่กันเหินไป
เต็มตลอดนะตอนเล่นเลยอ่ะ
แต่เขาก็รู้อยู่ดีวะว่าหัวสีแดง
ใช่ ใส่กันเขิน
ไปธนาคารไปห้าสิบสองละตามคนหน่อยเว้ย